Good day everyone. How are you today? Welcome to Thai Language by Teacher Som. Today we are learning topic คำคล้องจองนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Teacher have five vocabulary for today ค่ะ คำแรกนะคะ verse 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 กลอนนะคะ คำที่สอง rhyme rhyme คล้องจองนะคะ คำที่สาม compose compose เรียบเรียง คำที่สี่ ginger ginger ขิง คำที่ห้า galangal galangal ข่านะคะ มาดูคำคล้องจองนะคะ คือคำที่มีสระเดียวกัน และตัวสะกดในมาตราเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกัน และอาจมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้นะคะ อย่างเช่น มาคล้องจองกับนานะคะ เพราะมีสระเดียวกัน ดีคล้องจองกับปีนะคะ เพราะมีสระเดียวกันคือสระอีค่ะ ฉันคล้องจองกับกันนะคะ มีสระเดียวกันและมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ คือแม่กนค่ะ คิดกับพิษนะคะ คล้องจองกัน เพราะมีสระเดียวกัน และมาตราตัวสะกดเดียวกันคือมาตราแม่กดค่ะคำคล้องจองนะคะ เรียกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส คำคล้องจองจะมีหลายลักษณะนะคะ ดังนี้ค่ะคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ หรือสองคำนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย คือคำคล้องจองที่สองคำที่สองของกลุ่มนะคะ หน้าคำคล้องจองคำที่หนึ่งของกลุ่มหลังนะคะ เช่น ชั่วนาตาปีนะคะคำว่าหน้าคำว่านา sorry ค่ะ กับตานะคะ มีสระเดียวกันคือสระอานะคะ คอขาดบาดตายค่ะคำว่าขาดกับบาดนะคะ อยู่ในสระเดียวกันนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดแม่กดเหมือนกันนะคะ รู้มากยากนานนะคะ มากกับยากเห็นไหมคะ สระเดียวกันมาตราตัวสะกดเดียวกัน เนื้อกับเชื่อค่ะ สระเอือเหมือนกันนะคะ ถึงจะวรรณยุกต์ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในสระเดียวกันค่ะ ไว้เนื้อเชื่อใจ ตัวอย่างนะคะ มาลี สีสวย รวยริน กลิ่นหอมนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ บ้านป้า กล้าหาญ ร้านค้านะคะ อันนี้คือคำคล้องจองสองพยางค์นะคะคำคล้องจองนะคะสามคำหรือสามพยางค์นะคะ คือคำคล้องจองที่คำที่3ของกลุ่มหน้านะคะ คล้องจองกับคำที่1หรือคำที่2ของกลุ่มหลังนะคะ ตัวอย่างค่ะ สาวยาวกับสาวนะคะ ต่อความยาวสาวความยืดนะคะ ยาวกับสาวคล้องจองกันนะคะ ขิงก็ราขาก็แรงนะคะ รากับขาค่ะ สระอาเหมือนกันนะคะ ปากกับถากนะคะ ยิ้มด้วยปากถากด้วยตานะคะคำว่าปากกับถาก สระอาและมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะเหมือนกัน ตัวอย่างนะคะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดคำว่าตายกับขายเห็นไหมคะคล้องจองกัน ตัวอย่างที่สอง นกมีหูหนูมีปีกนะคะ ส่วนกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ เดี๋ยว teacher จะให้เด็กๆติดตามในคลิปต่อไปค่ะ Thank you ค่ะ